ก็ มีใครดูไหมเอ่ย ตอนนี้นั่งพัก อากาศดีนะคะ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาดูบ้างไหม อันนี้เวลา จะ3 โมงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ อันนี้ก็ ใกล้จะ3 โมงแล้วนะคะ เวลาในสวีเดนนะคะ 2:51 นะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาทักทายค่ะ นี่ก็ออกมา ทำสวนนะคะ ถอนหญ้านะคะ ใครว่างเข้ามาทักทายกันได้นะคะ มาไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วมาไลฟ์แป๊บหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อากาศวันนี้ก็มีลมนะคะ ถ้าเรานั่งก็จะเย็นๆหน่อย ก็แดดแรงมาก สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ก็ไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะคะใน TikTok นะคะ ก็ มาทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ มาทักทายกันนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาทำสวนนะคะ ก็จะ นั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่า ก็ถางหญ้าไปแล้วนะคะ ถางหญ้า ข้างหลังนู้นไปแล้วนะคะ ตรงนู้นด้านนู้นนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ถางไปแล้วนะคะ ข้างหลัง เดี๋ยวจะไป ถางหญ้าด้านหน้าตรงนู้นอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เลยนั่งพักนิดนึงนะคะ ก็อากาศร้อนนะคะ ก็ประมาณ10 กว่านะคะ 10 กว่าองศานะคะ ก็มาทักทาย ใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดหัวใจให้ด้วยนะคะ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยว จะไปถางหญ้าตรงนู้นอีกนะคะ ก็อีกนิดหน่อยหนึ่งแล้วก็จะถางให้มัน เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อย หญ้าก็จะขึ้นเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปมุมนู้นนะคะ ไปถอนนิดนึงค่ะ มีอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ทิปไม่ได้ไลฟ์สดนานนะคะ ก็เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ ทิปอยู่สวีเดนนะคะ เดี๋ยวหันหน้าไปทางนู้นนะคะ เราจะไปถางหญ้าอีกนิดนึง ก็จะถอนหญ้าประมาณนี้นะคะ ก็จะ ถอนแล้วเดี๋ยวกองไว้ก่อนแล้วเอารถมาใส่เข็นไปนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ถอนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่นะคะ ก็นี่ก็คือต้นไม้ที่ตายนะคะ ก็จะเอากองไว้ ก็อากาศก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ก็จะมี แอร์ น้ำมูกไหล แพ้นะคะ แพ้เกสรนะคะ ดอกสีเหลืองตรงนี้นะคะ แพ้มากเลย ก็ต้องใส่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายจากสวีเดนนะคะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างเอ่ย เข้ามาทักทายกัน วันนี้ก็ ถางหญ้าเดี๋ยวจะไปถางตรงนู้นอีกนิดนึง สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นต้นไม้นะคะ ถางหญ้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาถางหญ้ากันนะคะ อันนี้ก็อากาศร้อนนะคะ ประมาณ อีก5 นาทีบ่าย 3 โมงนะคะ ใครเอ่ย มาจากไหนเนาะ สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย เรารู้จักกันไหม นั่งตรงนี้นะคะ ทักทายกันได้นะคะ มาถอนหญ้ากันค่ะ ก็ มันต้องถอน อันนี้ก็คือเป็นหญ้าเก่านะคะ เดี๋ยวจะ เอากองไว้ตรงนี้ก่อน มีงูไหม ไม่มีงูนะคะ ไม่มีงูนะคะ ตอนนี้ไม่เห็นนะคะ ใครเข้ามาช่วยกดหัวใจด้วยนะคะ คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ก็มาถอนหญ้ากันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ก็จะรกๆหน่อย โอ้ย มีหนาม ต้องถอนหญ้าแห้งออกนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเข้าร่มนะคะ เดี๋ยวมานั่งคุยกัน วันนี้สวีเดนนะคะ ก็อากาศร้อนแล้วนะคะ เอาพิงไว้ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Tack för det Rosa นะคะ Tack för flower นะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล I am in Sweden. สวัสดีค่ะ <laughs> ทักทายค่ะ มีงูไหมเนาะ จะให้ดูดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันบ้างคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ออกมาทำสวนกันค่ะ ก็มาถอนพวกหญ้าแห้งๆนะคะ เห็นไหมดอกไม้ ดอกไม้สวย อันนี้ก็คือดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนบ้างทักทายด้วย Thank you for the flower. กัด สวัสดีค่ะ ทักทายจากสวีเดนนะคะ เสียงดังไปไหมเพลง ก็วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันนะคะ ใต้ต้นไม้ วันนี้วันหยุด เดี๋ยวจะไปตรงไหนอีก เดี๋ยววันนี้จะพอแค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าออกมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ทักทายค่ะ เดี๋ยวจะเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ ร้อนแล้ว ร้อนมาก น้ำทิ่ม ตกกระป๋องแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ หนามทิ่มเท้านะคะ นี่แหละ สวัสดีค่ะ
Follow me.
กล้องวางกันนะคะ ลมแรง ไม่ไหวแล้วคัน
Turning back.
คันนะคะคัน น้ำที่
You have reached the point of no return.
แค่นี้ก่อนนะคะ
You remember before the rain came down, the world so full of lights and pain that right
โอเคค่ะ ใครเข้ามาดูแล้วมั่ง ทักทายจากสวีเดนนะคะ
It's a rainy day.
เดี๋ยว นั่งคุยหน้าบ้านนะคะ จะเปลี่ยนเพลง
It's a rainy day. It's a rainy day.
เอา
It's a rainy day. It's a rainy day.
มองเห็นไหม ก็ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ ในสวีเดนนะคะ เพลงเสียงดังนะคะ เดี๋ยวเรานั่งประมาณตรงนี้ก่อน ตอนนี้ นั่งหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ดู สวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อ แดนซ์ไทย ฮิปฮอปฮิปฮอป
It's a rainy day, yeah, the sun will shine. It's a rainy day, it's a rainy day, it's a rainy day.
Det är så fin väder idag.
It's a rainy day.
Jag jobbar lite ute. Trädgården. Bara plockade lite gamla trä.
สวัสดีค่ะ
What the baby tell about thing where they come with them struggle, eh, eh. Billy is another example of what rainy day bring.
สวัสดีค่ะ
Better on the cool and calm,
วันนี้อากาศดีมากเลย
live up your life, cause life worth
มองไม่เห็นนะคะ แดดส่อง
Rainy day, yeah, the sun will shine. It's a rainy
นัตตี้ สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ วันนี้วันหยุดค่ะ เลยออกมาทำงานนอกบ้านนะคะ ก็เก็บกวาดหญ้านะคะ ถอนหญ้า ก็ประมาณนี้
Yes, the bad times in life is like a telephone. You never know when it's a go ring. But when it ring, just pick it up and receive.
อันนี้ ก็ 3 โมงนะคะ
When you finish, put down the receiver and carry on, 'cause the sun will always shine.
นั่งพักก่อนนะคะ มอง ไม่เห็นอะไรเลย แดดส่องนะคะ สวัสดียามบ่ายค่ะ
It's a rainy day. It's a rainy day.
เดี๋ยวจะหามุมมองไม่เห็นอะไรเลย แดดส่อง
Oh, it's a rainy day.
เปลี่ยนเพลงก่อน
It's a rainy day.
เห็นไหม วางกล้องกันดีกว่ากล้องคว่ำ
It's a rainy day, yeah, the sun will shine. It's a rainy day, it's a rainy day, it's a rainy day. It will turn out right. It's a rainy day,
เปลี่ยนเพลง
it's a rainy day, it's a rainy day. Yeah, the sun will shine. It's a rainy day, it's a rainy
เพลงไหน
Ladies and gentlemen, please rise for the playing of our national anthem.
เพลงยุค 90 สวีเดน เคน รีมิกซ์ ติ๊กต็อก
Bienvenue dans In The Box, ici on parle production et technique du son.
Every time you come around, you know I can't say no.
สวัสดีค่ะฮัลโหลโอ้ย
Every time the sun goes down, I let you take control.
ก็วันนี้อากาศดีนะคะ เนี่ยค่ะที่นั่งก่อนนะคะ มองไม่เห็น
I can feel the paradise before my world implodes.
แดด
And tonight had something wonderful. My bad habits lead to late nights and alone. Conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but
โอ้ยชิต
I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space?
Jag disco.
And I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two. It's true, it's true. My bad habits lead to you. My bad habits lead to you. My bad habits lead to you.
แบบนี้ไหม
Every pure intention ends when the good times start.
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Falling over everything to reach the first time spark.
Jag dansa med själv. Ensam.
Started on the neon lights and then it all got dark. I only know how to go too far.
มา
My bad habits lead to late nights and alone.
Nej.
Conversations with a stranger I barely know.
เอา
Swearing this will be the last, but it probably won't.
ไงล่ะ
I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space?
เอา
And I know I lose control of the things that I say.
Vad har jag gjort nu?
Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two.
เอา
It's true, it's true. My bad habits lead to you.
ไงล่ะ Vad har jag gjort?
My bad habits lead to you. We took the long way round and burned till the fun ran out.
เอา
Now my bad habits lead to late nights and alone
Jag vet inte vad har jag gjort.
conversations with a stranger I barely know. Swearing this will be the last, but it probably won't. I got nothing left to lose or use, or do my bad habits lead to white eyes staring into space? And I know I lose control of the things that I say. Yeah, I was looking for a way out, now I can't escape. Nothing happens after two.
Nej, nu går jag. <laughs>
It's true, it's true. My bad habits lead to you. My bad habits lead to you.
Så, bye bye alltihop. Tack för
My bad habits lead to you.
titta på mig. Titta. Tack för besök. Bye bye.
Rebecca Birch has arrived.
Hej då. ทางใส่ละที่นี่
We are here live with listing legend, agent extraordinaire.
ที่ไหนอ่ะ
Everyone wants your name on their for sale sign. What's your secret? Well, I'm always one step ahead of my competitors thanks to SEMrush. I know what's trending online and I'm able to post content faster than anyone else.
เด้ Hej då.
If someone wants to sell, I'm at the top of the list. Well, there you have it. SEMrush is